ฮอดมื้อมันตายเองแล้วคนมันบ่
ไปอยู่ดีมีแฮงไป
ขอไว้ก็บ่ฟังดอก
มาตลอด หาเงินให้ได้
หาเงินหาทอง บ่ได้มา5 ปีไอ้พลอยสู้คือเก่า
นะครับแม่เด้อ
เออ
ผู้เลี้ยงมาแต่น้อยแม่นบ่ไอ้พลอย
จ้า
ปู่กับย่าบ่หรือว่า
แม่ใหญ่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่
แม่ใหญ่
เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆเลย ตั้งแต่4 ขวบ
โอ้ยเพลงอิหยังวะนี่
อืม
ไปไสมาไสก็มีสติเอา รถลาคุยกัน
เออ
บ่มีหยังสิเกิน ขันติได้ขันตินี่มันเป็นความอดทนแล้วก็มีที่ระลึกได้ตลอด
เนี่ย
อยู่ขันติตัวนั้น
แม่น
อืม อดทนเอาหาเงินหาคำ
เป็น
อย่าไปเรียนไอ้
ยึด
นั่นไป
เหนี่ยวใจมนุษย์ชาวพุทธมันอยู่ในเกณฑ์อยู่ในหลัก
เออ หาเงินหาคำอย่าไปเล่นไปลองไป
นั่นแหละ
เฮ้ยแม่กลับมาแล้ววันที่10นั่น
อืมจั่งว่าใหม่
อืม
บ่ต้องแจกอะไรมา
ไปไปดีสบาย
5 ปีว่าเลยมาหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ไหนแล้วไปใส่
อ่ะ
อิหยัง
ให้ยายกับพ่อใหญ่ไปใส่ให้ยายกับพ่อใหญ่แกะออกเอากับเงินมาไล่
แกะได้เด้อแม่
พ่อแม่แม่เพิ่นให้
บ่หลายดอก
เพราะว่าอะไรมันให้
แม่บ่หลาย
อันนี้
มา
ดอกไว้ใส่
เอาไว้ถ้าใส่เอาไว้นี่ข้างหลังจั่งเอาใหม่
เออ
โอ้เป็นยังคุณเห็นลูกหลาน
แม่ได้แล้วอีพ่อบัดนี้เอา
โย่
<laughs>
แกะเอาเด้อสิเด้อ
โอ้
ค่ะ
คนเรา
จ้ะ
บ่ได้ซื้อเอาซื้อ
ให้ซื้อกาแฟกิน
แกะออกพากันเก็บไว้ดีๆ
แค่ก็กิน
เดี๋ยวอีแม่มาอีแม่ซื้อแดงบัดนี้
5ปีพี่น้องบ่ได้มาเจอ
แน่กินบ่กินแน่
เออเก็บเงิน
ตอน
กาแฟ
ก็เฮ็ด
น้อยๆก็
ก็ได้
มื้อนี้ก็เฮ็ดไว้แต่ลูกแต่หลานล่ะว่าเฒ่าแล้ว
เอาพลอยก็
เฮ็ดหลักหัวแล้วเดี๋ยวก็แล้ว
เออคนนี้ก็เฮ็ดแล้วหัว
ยังอยู่ประตูมันดีกว่าเราก็จะแล้วดอกละ
เอาเป็นหยังดอก
ประตูเรียก
ค่อยๆเฮ็ดไป
ว่า
ขึ้นแล้ว
ฮอดยามมันจังค่อยเทีละอันทีละ
แม่น
อนาคต
แนว
ยานในลาดปูนเบิด
อืม ยันนั่นก็หญ้าก็บ่เกิดดอก
มาก็ได้มันสิสาย
อยู่สองเท่า
ตาก
วันนี้สิไปแล้วเด้
ไป
สวัสดีจ้า
จ้า
ไปแล้วมาใหม่
สวัสดีจ้า
เออไปให้รวมคุณให้
จงสุขจงเจริญ
จ้า เดี๋ยวเมษามาใหม่บัดนี้
มีเงินมีทอง เออ
มีสายได้จะมาไหม
จงสุขจงเจริญ
สบาย
เวลามึงได้มาใกล้บ้านเฮาก็สิเข้ามาพี่ละ
ครับ
เรื่องกันนี้มัน
เอาก็ได้
ผู้เฒ่ามันไปไสบ่เป็นเด้
มันสิได้บ่ได้เด้อเพลง
บ่เป็นหยังดอกมันไกล
ไปเฮา
ผู้หนุ่ม
ก็สิไปได้อบัดนี้
ไปหาผู้เฒ่ามันไปไสบ่เป็นดอก
แม่น
เพราะว่าเฮาต้องไป
จ้า
ธุระอีก
จากวันไหนได้ฟังเพลงนี้
โอ้ยจะเป็นเปิดถือคักอันที่เราเปิดนั่นก็ได้ เขาก็บอกว่าทิป
มา เปิดตัวจังหวะพอดีนะ
เพลงสอนสินชัยบีบแต่เอาเลยนะครับ
มีไหมเนี่ย
สายไม่หลายจังจะทางเฮือน
ที่นั่นเป็นที่ให้เลยคือว่าพยาบาลเนาะ พยาบาลก็เบาๆเฉยเนาะ
พ่อบ่เคยมีน้ำตาเลยเด้เพิ่น เบิ่งพ่อพ่อเบิ่งพ่อพ่อสิเฮ็ดหยังให้
บอกให้
เออ
ไอ้หยัง
พ่อแล้วบอกแม่ยานางให้รถหน้าก็จังซี่ล่ะ
มา
อืมบ่ห่างบ่หยังบ่เป็นหยังเลย เพิ่นเป็นหมอธรรมเลย
คิดฮอดผู้เฒ่า เปิดโจ๊กบ๊ายบาย
ไปแล้วนะพ่อ อะไรมาหาใหม่มาต้อง
ให้
ใจดูซ่า
ให้น้ำลาย
5 ปีมาเนาะ ไอ้พ่อยเคยบอกให้ฟังว่า ตอนนี้หน่อยก็อยากเอาพ่อยนี่ก็อยากซนในจักหน่อยก็สิบ่ค่อย
แม่น
ถือกันน้ำปูโอ้น้ำตา
แม่น นั้นพ่อใหญ่
น้ำว่าใหญ่ปานไหนมาที่นี่เพราะว่า กลับมารอบนี้เพราะว่าได้กอดได้บายได้หยังก็มันก็ธรรมดาเนาะพี่น้องความรู้สึกนะ
บ่เคยกอดพ่อใหญ่เลยเด้
มันมึนๆนี่แหละ มันมึนกับว่าโทตอนนี้
แม่นบ่เคยกอดพ่อใหญ่เลยเด้ตั้งแต่จำความได้มาไม่เคยกอดตาเลยแต่ว่าแม่ใหญ่น่ะกอดไหว้ปกติ
ประมาณแบบว่าเด็กน้อยเนาะตะกี้ก็ ซน
แม่น
ก็สิคิดแต่ว่า ตาบ่ฮักตาบ่แพงอหย่างประมาณจังซี่นะแต่จริงๆแล้วฮักเราแพงแต่ว่าเราก็จักสิแสดงออกจังไหนเนาะ
แม่น
มึงแต่แค่มาสัมผัสมื้อนี้เราฮักเราแพงไอ้พวกไอ้แฮงอยู่แต่ว่าเราแสดงออกบ่เป็น
พ่อใหญ่เป็นคนที่ขี้อายเด้
แสดงออกบ่เป็น กั้นน้ำตาน้ำหลานแล้วที่แรก พอเลี้ยวรถออกมาเท่านั้นล่ะไห้พี่น้อง หน้าแดงน้ำตาไหลไห้ ไม่ไงแต่สงสัยไปดีไห้
โอ้ยอย่าให้บาปเด้อ
ไม่ไงค่ะ มันก็ธรรมดาแหละนานๆได้โอ้ตั้ง5 ปี ลูกหลานกลับมามาเห็นลูกหลานอีกเทื่อนึง
มาเปลี่ยน
5 ปีเนาะบ่ได้เจอ
5 ปีเลยล่ะ5 ปีกว่าซ้ำสิแบบปีเนี้ยสิเข้าปีที่หกแล้ว มันบ่ได้มา
ขนาดเขาเป็นผู้อื่นก็ยังมีความรู้สึกเนาะมานะ มานานี่เห็นช่วงแรกนั่นแค่อัดอยู่แต่ว่าแค่อัดเป็นแนวตั้ง แนวตั้งมาที่นี่แค่ไม่ได้อัดแนวนอนแต่แรก
ความผูกพันเป็นนี่
มาที่นี่ก็เลยมาอัดแนวนอน ก็ถือไปประมาณแบบว่ามาครั้งนี้ก็แบบว่าเออเฮ็ดให้อาพลอยฮู้อีหยังหลายๆอย่าง
แม่น
ว่าปู่โอว่าตาเพิ่นบ่ได้สั่งเฮาอีหลีเด้ออีหยังประมาณจังซี้ เพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮาอยู่แต่ว่าเพิ่น ผู้ชายเนาะเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิต้องแสดงออกจั่งใด เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นต้องแสดงออกแบบใดอะไรประมาณนี้
คำที่จุกอกที่สุดพ่อใหญ่ว่า อันเฮือนเฮ็ดได้เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะสิได้เฮ็ดอีกก็เผากระดูกพู้นล่ะเพิ่นว่าจั่งสิได้เฮ็ดอีกก็เลยว่าเอ้าบ่ต้องคือเป็นหยังคือเว้าจั่งซี้บ่ต้องเว้าเดี๋ยวก็ได้เฮ็ดเองดอกมีเงินแล้วก็สิได้เฮ็ดแล้วว่า
แม่นก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปคือกันนี่แหละ ลูกหลานก็หลายอยู่ค่อยเฮ็ดไป
เขาเจ้าปลูกมันเบิดแล้วเอาไปมาเขาเจ้าสิบ่เฮ็ดนาแล้วเดะนี่
มันเฮ็ดนาบ่ได้หรือเปล่าช่วงนี้
เฮ็ดมาเพิ่นก็เฮ็ด
หน้าสิงามตอนนี้
นี่แม่นสองไร่น่ะสิงามได้ข้าวหลายพร้อมซุปีเลย แต่ว่าฝั่งนี้สิบ่ค่อยได้สิแห้ง กลับแล้วเด้อเดือนเมษาสิมาใหม่
ไปจวดบัดนี้เรา
เอาบ่ให้บีบอยู่เรือนบ่บีบ
บีบอยู่นี่แหละทางของทางเขา เราบ่ลืมหยังแม่นบ่
บ่ได้ลืมหยัง
อันนี้ก็พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นก็อันอิหยังก็เอาข้าวให้สองสอบ
แม่นเอาข้าวเหนียวข้าวเจ้าให้นะคะ
ข้าวเจ้าสอบหนึ่งข้าวเหนียวสอบหนึ่ง
เอาไปไว้ให้แม่พร้อมให้แม่
เอาไปไว้เอาข้าวเจ้าเอาไปให้แม่พะพลอยข้าวเหนียวเอาไปไว้ให้
แล้วก็ ย่า
ย่ามันน่ะ
แม่นหรืออาจสิแบ่งกันคนละครึ่งก็ได้
แต่ว่าเรามองออกกันนะเพราะว่าแคทได้ไปสัมผัสเขาเอิ้นอิหยังแม่พะพลอยน่ะแม่
แม่
แล้วได้มาสัมผัสอัน
ยาย
นิสัยคือกันค่ะ อีหลีนิสัยคือกัน
ย้านลูกบ่ได้เพิ่นน่ะแพงแท้ย้านแต่บ่ได้กินข้าวโพดเขาแม่นบ่
แบบว่าเฮาแคทก็เพิ่งเคยเห็นตากับยายเพิ่นเทื่อแรก แล้วช่วงนั้นก็คือเห็นพ่อกับแม่พลอยเทื่อแรกแต่ว่าแม่พลอยนั่นแบบย้านเฮามาจั่งซี้ย้านแต่เฮาบ่ได้กิน ย้านแต่เฮาหาแต่นู่นแต่นี่ให้กิน ก็เลยเฮาสัมผัสได้ว่า แม่กับอันยายเพิ่นนิสัยคือกันนี่
บ่กล้าแนมฮอดหน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่อะ แม่ใหญ่ก็ยังบ่กล้าแนมพ่อใหญ่บ่กล้าแนมเลยบ่เคยคิดว่าสิเห็นน้ำตาเลา
เพราะว่าอาพลอยว่าอยากมาหาแต่หึงแล้วแต่ว่าบ่มีโอกาสได้มารอบนี้มันก็ใกล้ๆมีโอกาสได้มาแคทก็เลยพาเพิ่นเลยเข้ามาเพราะว่าเห็นเพิ่นจ่มตั้งหลายปี
หลายปีแล้ว
อยากมาหาตากับยายเพราะว่าบ่ได้มาหาหึง
กลับมาบ้านก็ยังคือเก่านะคะเจริญเบิดแล้วล่ะ <laughs> สิว่าคือเก่าก็บ่ได้เจริญเบิดแล้ว โอเคจ้าคลิปนี้ขอฝากกันไว้ส่ำนี้นะคะเดี๋ยวพากันเดินทางต่อกันนะคะ คลิปนี้ก็สิมีดราม่าแน่
ดราม่าอะไรดราม่า
โอเค
มีความซึ้ง
เออใช่มีความซึ้งว่าผิดโอเคจ้าแล้วมาต่อกันตอนไปทำงานนะคะบ๊ายบาย